สวัสดีครับผมก็อยู่ผม SAM GAMING ครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการ์ตูน Battle Cat ซีซั่นสองตอนที่ศูนย์ครับ ผมบอกเลยไงว่าซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นศูนย์ก็ปิดตัวลงไปแล้ว ตอนนี้มาทำซีซั่นสองเลยนะครับ มาทำการ์ตูน Battle Cat ซีซั่นสองกัน นั่นก็คือ Battle Cat แบบเลโก้นี่แหละ ซีซั่นสองซีซั่นสองตอนที่ศูนย์น่ะ ตอน ครับเราเริ่มภาคกันเลย เอ้ยทุกคน ผมคือ SAM GAMING นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมนะเออ ผมน่าเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นไอตัวนี้ดีกว่าวะ ผมมันน่าเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นไอตัวนี้ด้วยไหม อืม มันน่าจะไม่น่ามั้ง ตัวนี้มันเหมือน มันเหมือนแฟนมันก็ไม่รู้นะครับ ใน ในเกม Undertale อะไรเงี้ย ใครรู้ว่า Eternal เก้าแปด นี่คือตัวอะไร อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วย นะครับ เอ้ย นอนดึกชิบหาย ตอนคืนกูก็นอนไม่หลับเว้ย เนี่ย เอาถูกส่งนี่เลโก้เนี่ย เอ้ยแมวน้อยกูไม่ได้ หมาโง่ก็โดนส่งในเลโก้เหมือนกันกูโง่ด้วย อ้าว เอ้ย อย่าว่าแต่พวก ทีพันเตะพ่อมึงเหรอเตะเพื่อนกูจะตัดกัดขามึง พ่อมึงสั่งให้กัดเด็กควาย อ่ากูคือหมีดำชิบหายอีกแล้ว กูจะมาแก้แค้นมึง กูทำเหี้ยอะไรกับกูในซีซั่นหนึ่งเว้ย ยิงแม่งเอ้ย เข้าพับพ่อมึงไอ้สัตว์เห็นต่อหน้าต่อตากูเลยไอ้เหี้ย เอา เอาหมีมันตายแล้วนี่ว่ะ เฮ้ย โยนแม่งเอ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย โยนเอาพ่อมึงเหรอนักเตะระดับโลก ก็ดีนะ